สมัครสอบเภสัชกร
ครับ
แผนไทย
อืม
ที่ กระทรวงสาธารณสุขแห่งนครศรีธรรมราช
ครับผม อืม
ในอดีตนั้นเขาเรียนเป็นภาคนครศรีธรรมราชเป็นภาคเป็ด ก็จะส่งไปเรียนที่นั่นก็ มันไม่ต้องไปเรียนเป็นหลักหรอกเพียงแต่ไปสอบ
ครับ
ไปสมัครแล้วก็ไปสอบ
ครับผม
สอบที่สาธารณสุข
ครับคือความรู้เนี่ยก็เรียนรู้อยู่แล้วในในเรื่องยาของเราอยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วไม่ต้องไปเออก็ได้เป็นเภสัชกรแผนโบราณ
ครับผม ครับผม
ก็ได้ไปประกอบโรคศิลป์
ครับ
ก็เลยได้ปรุงยาไอ้สมุนไพร
ครับผม
ก่อนนะครับอยู่ที่นคร
ครับ ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็เห็นว่าอยากเอาเพื่อนเยอะๆหน่อย
ครับ
คนเราเนี่ยเปรียบเสมือนปลา
ครับผม
เพื่อนนี่เปรียบเสมือนน้ำ
ครับผม
ปลานี่ย่อมต้องการอาศัยน้ำเยอะๆว่ายได้ไกล
ครับ ครับผม
มาอยู่กับที่ ก็เลยให้คบกันเยอะๆเข้าสมาคม
ครับ